วัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับดอกลำโพงนะครับ ยี่ห้อ P.AUDIO นะครับ เป็นรุ่น 12 นะครับ MB นะขออภัย BM <laughs> ผมชอบเรียกชื่อผิดนะครับ 12 นะครับ BM 300B ลำโพง 12 นิ้วนะครับรุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัวจะเป็นรุ่นใหญ่กว่านะครับตัว E12 200S นะแล้วก็ E12 300S นะครับรุ่น300 นะครับ MB 300B เนี่ยนะครับ BM <laughs> 300B เนี่ยนะครับ มันจะมี 15 นิ้วด้วย 12 นิ้วด้วยนะครับขออภัยด้วย ช่วงนี้ก็งงๆหน่อยนะ หลงนะหลงทางนะครับ ดอกลำโพงยี่ห้อนี้นะครับ ก็ราคามือแรกอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ ราคามือ 2 แล้วแต่สภาพบางทีก็ขายเห็น 1,700 ก็มีนะครับ 1,800 ก็มีนะ ถือว่าเป็นดอกลำโพงที่ราคาไม่ตกเลยนะครับสำหรับ 12 นิ้วรุ่น BM นะ BM 300B นะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดอก 15 นิ้วในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นBM 300B นะครับ จะตกกว่า 12 นิ้วนะ เพราะว่า 12 นิ้วจะราคาไม่ค่อยตกนะครับกระดาษซีดๆหน่อยเห็นเขาขายกันอยู่ที่ 1,400 เนี่ยก็ยังขายได้ แล้วก็นะครับตัว BM นะครับ ก็ให้เสียงที่ดุดันนะครับ เสียงดีนะครับในการทำเสียงกลางนะครับ โครงก็นะครับ ตัวโครงตัวอะไรก็ออกแบบมาดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวBM นะครับ 300B ตัว 12 นิ้วตัวนี้นะครับ 12 BM นะครับ คนใช้กันเยอะนะครับ คนใช้กันเยอะมาก เพราะว่าถ้าจะเล่นสูงกว่านี้ก็จะเป็นพวก Eminence นะครับ แล้วก็ตัว P สูงกว่านี้ก็มีนะ แต่ว่าเสียงกลางนะครับ ตัว 300 วัตต์ตัวนี้ก็จะให้เสียงที่ดีนะครับพอด้ามพอดีนะ แล้วก็เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้จะราคามือแรกไม่เคยเห็นมีโปรโมชั่นนะครับ ไม่เหมือนตัว 200S กับตัว 300S นะที่มีโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ 300 วัตต์แท้นะครับ มาดู Voice นะ Voice อยู่ที่นะ Voice อยู่ที่ 76.2 มิลนะครับ ก็ 3 นิ้วนะฮะ 3.0 นิ้วนะครับ Voice 3.0 นิ้วนะครับนะครับ เป็นโครงหล่อนะครับ เป็นโครงหล่อนะครับ ก็น้ำหนักนะฮะอยู่ที่ประมาณ กี่กิโลเนี่ย 7.4 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7.4 กิโลกรัม นะครับ ราคา 2,100 นะ 2,100 ต่อดอก ก็ ถือว่าสูงไหมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็น่าใช้อยู่ นะครับผม เพราะว่าถ้าไปเทียบในคลาสของ P.AUDIO ที่เป็น 12 นิ้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีรุ่นอื่นนะครับ ถ้าจะเป็น P.AUDIO C12 นะครับ 500 BM MB เนี่ยนะครับ Challenger นะ ดอก sub 12 นิ้ว มันก็จะเป็นดอก sub ซะมากกว่านะครับ เอาไว้ทำ sub ซะมากกว่า นะครับ ราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ ถ้าจะไปเทียบตัว 12 นิ้วของ Challenger ของ P.AUDIO เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปเทียบกับคลาสอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นตูดลำโพงแม่เหล็กที่มันเป็นสติกเกอร์สีฟ้าสีเหลืองอะไรนะ มันก็ไม่มีของแล้วนะครับ ถ้าจะไปเทียบตัวแม่เหล็กที่มันเป็น Leo เขาเรียกว่า Leo หรือ Neo ต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ผลิตแล้วนะครับ แต่ก่อนChallenger ไม่ใช่ตู้ของเฮียซง ตู้เมเจอร์ <laughs> นะครับ ก็ใช้อยู่สำหรับแม่เหล็กที่มันเป็นแม่เหล็กเล็กๆนะครับ ส่วนตัวแอดมินไม่ค่อยชอบนะแอดมินว่ามันเสียงมันแหลมไป นะครับ มันไม่มีโทนเสียงกลางที่มันกลางแบบกลางๆจริงๆนะครับ แอดมินก็เลยนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในตัวของตัวแม่เหล็กที่มันเป็นแม่เหล็ก Leo อะไรเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่มีขายแล้วนะครับ สินค้าหมด นะครับ สินค้าหมดก็หลายรายก็จะมีรุ่นใหญ่สุดของพี่นะครับที่เป็น 12 นิ้ว นะครับ ก็จะเป็น 12 BM ตัวนี้นะครับ 300B นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นใหญ่แต่จะเป็น 10 sub อย่างที่ผมพูดไปก็คือ sub 12 นิ้วนะครับ ก็ขายไม่ค่อยออกนะครับ ขายไม่ค่อยออกเพราะ sub 12 คนไม่ค่อยเล่นเนาะ เพราะว่าถ้าจะเล่น sub 12 นิ้วก็คนก็จะไปเล่นดอกลำโพงรถยนต์ซะมากกว่านะครับ นะครับในคลาสนะครับ สเปคอะไรก็นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดอกรุ่นนี้ นะครับ คนใช้เยอะนะครับ คนใช้เยอะมากนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะมีดอกลำโพง ค่ายที่เป็นค่ายเล็กๆนะครับ มาตัด นะครับ มาตัดลงนะฮะ ก็ทำให้คนก็เปลี่ยนไปหลายแหวกแหลกหลายแนวนะ แต่ส่วนตัวแอดมินว่าถ้าจะเล่น 12 นิ้วนะครับ แอดมินก็จะจบอยู่ที่ตัว นะครับ P.AUDIO 12 BM 300B ตัวนี้แน่นอนสำหรับแอดมินนะ ส่วนท่านไหนที่เคยใช้รุ่นไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่รุ่นนี้ราคาจะสูงกว่าตัว 300S เนาะ ถ้าตัว 300S ราคามือแรกน่าจะอยู่ประมาณ 2,350 ถ้าเป็น 200S ก็จะอยู่ประมาณ 1,150 นะครับ ก็ประมาณนั้น ราคาตอนนี้ 2,100 แต่บางร้านน่าจะประมาณ 2,000 ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่สต็อกนะครับ สินค้าก็จะเป็นคลาสใหญ่ของ P.AUDIO นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะเสียงกลางประมาณนี้นะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ ท่านไหนเคยใช้เสียงดีไม่ดี มีปัญหาอะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์ได้นะ ส่วนตัวแอดมินเคยใช้แล้วไม่ค่อยมีปัญหานะรุ่นนี้นะครับ มีปัญหาอย่างเดียวก็คือไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นะครับ ปัญหาก็คือไม่มีตังค์ซื้อเพราะว่ามันเป็นดอกคลาสใหญ่ แล้วก็ราคามันสูงนะสำหรับตัวนี้ถือว่าสูงนะ ดอกละ 2,100 แต่ยิ่งถ้าไปเทียบกับ Eminence นะ Eminence ก็จะดอกละ Eminence ถ้าเป็นดอกแบบกะโหลกกะลาคือรุ่นรากหญ้าของ Eminence ที่เป็น 12 นิ้วเลยโครงปั๊มธรรมดานะ Eminence จะอยู่ที่ดอกละ 2,500 บาทเลยนะ แพงกว่าตัวนี้อีกนะครับ แต่ถ้าถามความเป็นจริงว่า Eminence เนี่ยเสียงดีไหมนะครับ เสียงดีนะครับ Eminence นี่เสียงดีมากนะครับ รุ่น Data อะไรเนี่ยของ Eminence 12 นิ้วอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ ราคาลงนะครับ Eminence เสียงดีแต่ทำไมคนไม่ค่อยใช้นะครับ เพราะว่ามันแพงไปนะครับสำหรับแอดมินแพงไป ที่แพงไม่ใช่เป็นตัวที่ตัวลำโพงเขาแพงนะ มันเป็นของ USA ก็จริงแต่ว่ามันแพงเพราะภาษีนะ พูดง่ายๆเลยก็คือแพงที่ภาษีนำเข้านะ เพราะว่ามันเป็นของผลิตที่เมืองนอกนะครับสำหรับ Eminence นะเนี่ยสำหรับท่านไหนที่อยากจะใช้ก็ใช้ P รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่า กระดาษและก็อุปกรณ์นะครับก็ไม่ต่างจาก Eminence มากมายนะครับผมนะครับคอมเมนต์ได้นะครับท่านไหนที่อยากให้รีวิวดอกลำโพงรุ่นอะไรแล้วผมจะทำให้ครบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ทั้ง 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันคนไม่ค่อยใช้นะครับ 15 นิ้วก็จะเป็นใช้กับมอนิเตอร์ใช้อะไรมากกว่านะครับคนก็จะใช้ 12 นิ้ว 18 นิ้ว 8 นิ้วอะไรก็จะนำมารีวิวให้ครบนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับทำคลิปน้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างเอ็กซ์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ได้นะครับบอกเพื่อนสมาชิกได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ